รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกอะมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี
สนับสนุนโดยบาโนบากิเจลลี่มาร์คคิดค้นโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลบาโนบากิประเทศเกาหลี ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สวัสดีครับ
ค่ะ
รับสู่แฉ สดสดครับท่านผู้ชมฮะแน่นอนกลับมาเจอกันวันนี้
ค่ะ
สองทุ่ม 21 นาที
ครับผม
เรามากันเร็วนะฮะวันศุกร์
ค่ะ
ตัวเองบอกว่าจะไม่อ่านแล้วล่ะข่าวซาร่า
เธอต้องอ่านนะมดดำไม่ได้นะทำไมล่ะ
พอละ เหนื่อย มันก็สรุปมัน
มันมีอัปเดตเพิ่มเติม
อัปเดตอะไรอีกล่ะ
ซาร่าคาซิงกินี่เธออัปเดตไปตอนนั้นคนเขาเลยไปต่อยอดที่เธอบอกว่า
อย่ามาต่ออย่ามาชั้น ชาวเน็ต
ชาวเน็ตเขาต่อมาจากข่าวที่มดดำเล่าให้ฟัง
ว่า
ว่าซาร่าเนี่ยอัดเสียงเป็นคนปล่อยคลิปใช่ไหมซึ่งซาร่าเองเขาก็ยอมรับว่ายอมรับเขาเป็นคนอัดเอง
ก็นางเป็นคนอัดเสียงไง
เธอรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วเขาอัดมาเพื่ออะไรรู้ไหม
ขึ้นศาล
เสร็จแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนทีมทนายมีทนายทั้งหมด3คน
ครับ
และซาร่ารู้แล้วว่าใครเป็นคนปล่อยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปล่อยเขาอัดเพื่อส่งไปให้ทนาย
อืม เพื่อเป็นหลักฐานเฉย
ทีมทนายเพื่อเป็นหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ยก็คือมีการเปลี่ยนทนายกัน
ๆอืม
แล้วก็คลิปที่ส่งให้แต่ละทีมอะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่คลิปที่หลุดออกมาเนี่ย ซาร่าพูดว่ารู้แล้วว่าใครเป็นคนปล่อย
ว่าเป็นทีมไหนที่ปล่อย
ใช่
อืม
นะคะเขาบอกเดี๋ยวเขาจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องกันอีก
ครับ
แล้วก็นักข่าวก็เลยถามว่าประเด็นที่เธอบอกว่าเมื่อก่อนนะซาร่าท้องลมที่ส่งภาพไปให้แบบว่าคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย
อืม
3 คน
3คนมีใครบ้าง
วันนี้มี1คนที่ไลน์มาหาฉันโดยตรง
เออ
ใครใคร
ร้อนตัวบอกพี่ผัวหนูไม่เกี่ยวนะคะ
ใครใคร
เออ
ไอ้นิวเคลียร์ ผัวหนูไม่เกี่ยวนะพี่
เออ
นางก็บอกว่าพี่ไม่ใช่ผัวหนูอ่ะฉันบอกไอ้นิวเคลียร์ฉันเนี่ยนางบอกว่ายังไงพี่
ไม่ใช่สามีน้องนะ แล้วมดดำตอบกลับไปว่าอะไร
แต่ประเด็นอื่นอ่ะเนี่ยนางก็ส่งมาอย่างนี้นี่
เธอต้องปิดเธอต้องปิด
นี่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 ไม่ใช่สามีน้องนะ
ไม่ใช่เพชรจ้า
คนคิดว่าเป็นเพชรจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหมล่ะคนคิดว่าเป็นเพชรจ้าเขาก็บอกอย่างนี้นะแต่จริงๆถามว่าเพชรจ้าเคยจีบซาร่าไหมเคย
ไม่ใช่ สมัยตอน
ตอนนั้นแหละ
นานแล้ว
หนุ่มๆนานๆแล้วอ่ะ
ช่วงเดียวกันค่ะลูก
เอาเหรอ
ย้อนกลับไป 6-7 ปีตอนนั้นพอดีแหละ
เอาเหรอ
ก็ไอ้ก่อนเขาบอกว่าตอนจีบจ้าตอนก่อนคบนิวเอ้ยคบไอ้นิวมากี่ปีแล้ววะ
อุ้ยนานนะ9ปี
วินานแล้ว9 ปี
9 ปี 10 ปี
9 ปีก้อนน่ะเขาบอกว่าจริงพี่คือเพชรจ้าเนี่ยมันเคยจีบซาร่าจริงตอนคบกับนิวก่อนคบกับนิว
9 ปี
เออ
แต่ แปลกๆมันก็ใช้คำว่าแปลกๆไอ้เพชรจ้าก็เลย โดนแก้วไปอีกหนึ่งคนก็เลยเลิกคุยไป
ฟิล ก็เลยไม่ยุ่ง
นี่นะฮะ
แบบนั้น
นะ
นั่นแหละแล้วก็ที่ไหนขอฉันอ่าน
อย่าอ่านอย่างอื่น
ไม่อ่าน
อย่าอ่านอย่างอื่นหนูอ่านแค่นี้พอ
โอเคโอเค
เป็นยังไงล่ะคะหนู เข้าใจยังคะหนูถึงบางอ้อยังคะ
เข้าใจแล้ว
หนูถึงบางอ้อหรือยังคะ เอาจริงป่ะบางคนก็ถามว่าฉันรู้มาจากนู่นรู้มาจากนี่
ยังไง
เออ
ไปฟังใครก็ ไปฟังใครก็มันไลน์มาหาฉันเองอ่ะ
ตัว LIVE มาเองเลย
ทุกคน
แต่ไลน์มาเอง
LIVE มาเล่าเองหมดอ่ะ
ไม่แต่ไอเรื่องเนี้ยคือบอกว่าซาร่าเขาบอกเขายอมรับนะที่ส่งภาพอัลตราซาวด์ปลอมอ่ะเขายอมรับแต่ว่าเป็น
อืม
April Fool Day นะ
April Fool Day
หลอกกัน
มันก็เลยหลอกได้หลายคนเงี้ยเหรอลูก
ส่งหลอกคนนู้นคนนี้เหรอ
เนี่ย
ไม่รู้ไงเขาบอกว่าส่งเล่นๆ
อ่ะ เหมือนอีเนี้ยอ่ะอีน็อตอย่าหาว่าฉันสารแหน่นู่นสารแหน่นี่อะไรเงี้ย อ่ะถึงเวลาปุ๊บก็เป็นคนส่งมาให้ฉันเองหรือ
อ่
อันไหนคะขอดูห
เปล่าอ่ะ
า
น่อยขอดูหน่อย
คน ไม่
ทำไมเธอไม่ให้ฉันดู
เอาง่ายๆถ้าย้อนดูแฉจะรู้ว่าเคยเอ่ยนามคนนี้แล้ว
ใช่อ่ะเนี่ยไม่
เคยเอ่ยนามคนนี้แล้ว
ไปเดี๋ยวก่อน
อย่าผลักนะฉันรองเท้าฉันสูง
เดี๋ยวปัก
อย่าผลักนะ
เนี่ยดูดิมันก็เป็นคนส่งมาเล่าให้ฉัน
เออ เออก็ส่งมาเล่าเองว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอืม
อ่ะอีน็อตแกช่วยเป็นพยานเวลาถ้าสมมติแบบว่าใครถามใช่ว่าเป็นคนแต่งเรื่องแต่งอะไรหรือเปล่า
มดดำอ่ะ
ถึงเวลาปุ๊บทุกคนโทรมาเล่า
ทุกคนก็บอกเองใช่แต่มดดำไปพูดถึงเขาก่อนนี่คนเนี้ย
มดดำ
ไม่ก็พูดมันก็ถึงบอกว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เขาก็กลับมา
คนนี้คือที่เธอพูดแล้วใช่ไหม
มาอีกคนนึง
ขอดูหน่อยเถอะไหว้ละไหว้ละอ่ะให้ 2,000 เลยวันนี้ 2,000
คือไม่เอา
มดดำ
จะหาว่าฉันไปสารแหน่หรือแล้วอย่างนี้คือยังไงวะ
นี่
แล้วทุกคน
เอาโทรศัพท์มาก่อน
อีด้าจัดรายการ
เอาโทรศัพท์มาก่อน
วันนี้เวลามีน้อยเอาจัดรายการก่อนเดี๋ยวค่อยคุยหลังไมค์
แล้วก็ปรากฏว่าเวลาที่ปุ๊บฉันก็จะถามสรุปมึงส่งมากันเนี้ย
อืม อืม
มึงจะให้กูเล่าไหม
เออแล้วก็ว่าไง
แล้วเขาบอกว่าอะไร
แล้วแต่มึงกูก็ไม่ใช่
แสดงว่าอยากเล่ามดด
บอกว่าอยากเล่า
ถ้างั้นแล้วแต่มึงกูก็เล่านะ
ำ
เออ
มดดำสิ่งที่เขาส่งมาให้มดดำอ่ะเขาอยากให้เล่าเพราะว่าถ้าความลับเขาจะไม่บอกมดดำ
ไม่ใช่แต่ส่วนใหญ่ฉันคุยกับมันก็เป็นเพื่อนน่ะ
เออ
คือคุยกันอยู่แล้วเข้าใจใช่ไหมคือ แม้ฉันจะทำงาน20กูก็มีเพื่อนเยอะฉันเป็นคนเพื่อนเยอะนะไอ้ด้า
มดดำเพื่อนเยอะ
ฉันเป็นคนเพื่อนเยอะมากนะ มันก็จะเล่าคือก็คุยมันก็ตอนนั้นเป็นอย่างนี้ตอนนี้เป็นอย่างนั้นฉันก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไร ใช่ป่ะอย่างไอ้เปรมก็เป็นคนเล่าของฉันไปฉันฟังเองไอ้เปรมบุษราคำวงอ่ะ
ใช่
พอแล้วได้อ่านข่าว
อะไรอ่ะไม่รู้เลยอ่ะมดดำ อย่างนี้ก็คือซาร่าบอก April Fool Day ที่ส่งไปให้ไมค์แต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของที่การส่งภาพอัลตราซาวด์ปลอมไปให้คนอื่นนะเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้
อืม
นักข่าวไม่ได้ถามเรื่องนี้นะคะ
อืม
ก็ April Fool Day ไง
เขาบอกมันเป็น April Fool Day ก็คือเขาเล่นกับเพื่อนๆกันอะไรประมาณนี้และภาพนี้เป็นภาพแบบรู้สึกจะเอามาจากเซเรนาโกเมส
เป็นลูกแฝด
ใช่ตอนที่
เป็นลูกแฝด
จัสตินบีเบอร์ช่วงนั้นถูกต้องไหม่
ใช ตอนนั้นแหละประมาณนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งมันก็เลยเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไมค์พูดนั่นเองก็ตรงกันนะคะ
อืม
เอาจริงป่ะ
หลักๆประมาณนี้
ไม่ต้องไปอ่านจะเล่าอะไรให้ฟัง
อืม
ทำไม
ไมค์กับวาดิมอ่ะ
อืม
เขาคุยกันนะเว้ย
อืม
เขาคุยกันตอนที่เกิดเรื่องอ่ะอันนี้ใช่ตอนแรกอันนี้ไม่ใช่อย่างฉันข่าวปลอมกรรชัยกำเนิดพลอย
<laughs> โอเค
อันนี้ไม่ได้ฉันเลยเขาคุยกัน
เขาคุยกัน เขาคุยกันว่ายังไงเล่าสิ
อืม
กูก็ไม่ได้ไปกูก็ฟังเขาไม่รู้เขาพูดภาษาอังกฤษเนาะ เขาก็คุยกันเองแต่เขาคุยกันตลอด
ว่าเอ๊ะเหตุการณ์ที่คุณเจอเหมือนกับที่ผมเจอตอนนั้นหรือเปล่าย้อนรอย
อืม
ก็เขาบอกว่าไอจีตอนเนี้ยกลายเป็นแบบว่าวาดิมอ่ะไม่
เหตุการณ์
อืม
ได้ตามซาร่า
unfollow ไปแล้ว
แต่ไปตามใครรู้ไหม
unfollow
ตามไงตามไม้เหรอ
ตามใครไหม
ชื่ออะไรนะอิงอิงเหรออิง
ถามจริง
อิงอิงอ่ะ
ตามอิงอิงด้วยเหรอวาดิมเนี่ยนะตามอิงอิงเหรอ
ว่าเดี๋ยว <laughs> ว่าดิมด้วยนะไปตามจริงๆ
อิงอิงคดีธัญญาอย่างเงี้ย
หรอ
เอ้า
หรอแต่ไม่แต่ว่าซาร่าเขาพูดว่า
งงนะ
ทุกวันนี้นักข่าวถามแล้วก็ย้ำนะว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์กับวาดิมเป็นยังไงซาร่าก็ตอบบอกว่ายังเหมือนเดิมก็คือว่ายังคบกันเหมือนเดิมสาเหตุที่ไม่
เออ เป็นยังไง
follow กันเนี่ยเป็นเพราะว่ามี IG ส่วนตัว
อืม
ของกันและกันแล้วก็มา follow กันเอง
ก็เมื่อวานก็บอกไปแล้วไงนึกออกปะล่ะว่า
เข้าใจมาเขามี
อ๋อ
private Instagram เอาไว้คุยกันแล้วก็ถามว่าทุกวันนี้
private
เรื่องของตรวจ DNA นักข่าวถามอีกว่าอยากให้แบบ วาดิมเนี่ยอยากให้ซาร่าตรวจ DNA ลูกไหม
อืม
แล้วก็ซาร่าบอกไม่มีนะคะเขาไม่เคยพูดก็เลยถามวาดิมกลับไป
เอางี้ อันเนี้ยมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วแกรู้ไหมแฟนคลับจีนทำไงเดี๋ยวนี้อินสตาแกรมมันโทรได้ใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาโทร
ใช่ใช่
มันโทร
แล้ว
นางโทรนางพิมพ์ปุ๊บนางโทรถามแล้วเอารูปหน้าเทียบกันอย่างนี้ว่ากำลังคุยกับวาดิมอยู่เพื่อพิทักษ์ขึ้นไหม
ใช่ ใช่
ไหนหรอ
อ่ะ
ใน Twitter ไปดูใน Twitter ได้เลย
แกคิดดูว่าแฟนคลับไทยว่าแรงอ่ะ
คืออย่างนี้
เออการขับจีนแรงกว่า
แกเจอแฟนคลับจีนอ่ะแฟนคลับจีนปุ๊บโทรไอจีปุ๊บมันจะเห็นหน้ามันเป็นเหมือนวิดีโอคอลถูกต้องป่ะปรากฏว่าเอามาเทียบหน้าอ้าวเพราะว่าซาร่าพูดมายิ่งซาร่าสัมภาษณ์บอกว่าอ๋อไม่ค่ะมันเป็นแชทปลอมมันเป็นแชทนู่นแชทนี่
เออ อืม
แฟนคลับจีนออกปลอมเหรอปลอมเหรอปลอมเหรอเอาอย่างนี้เลยเจ้าตัวเลยนางเก่งไหมล่ะ
อืม โทรหาเจ้าตัวเลยเออ ทางแน่นอนจริง
นางแน่นอนนางแล้วนางบอกว่า
เอง
ๆแล้วคุยเรื่องอะไรกันใจความ
ก็ถามว่าเลิกกันหรือยังวาดิมบอกเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
เออ
ก็คือเอา คนละอย่างกับที่เขาตอบอ่ะ
คนละอย่างกับที่ซาร่าตอบ
ค่ะ
มีคนบอกให้วาดิมอยากตรวจดีเอ็นนางว่ายังไง
ก็คือนางบอกว่าซาร่าเป็นคนพูดบอกว่าเขาก็เลยถามกับวาดิมว่าตกลงเนี่ยจะตรวจ DNA หรอวาดิมบอกทำไมต้องตรวจอย่างนั้นน่ะเพราะว่าตอนที่ ซาร่าท้องเนี่ยก็คือตอนที่อยู่กับวาดิมซึ่งวาดิมมั่นใจว่านี่คือลูกเขาจริงๆ
อืม
ค่ะแล้วนักข่าวก็ถามลึกเข้าไปอีกบอกว่าอ้าวแล้ว ใบเกิดอะของลูกของ น้องอะนะเราไม่พูดชื่อเขาเนาะ
ก็คือพูดง่ายวาดิมรับผิดชอบลูกคนนี้ไหม
ชื่อใครเป็นพ่อ
ใครเป็นพ่อ
ซาร่าบอกว่าไม่ได้ใส่ชื่อพ่อไว้เพราะพ่ออยู่ต่างประเทศตอนคลอด
ก็อีหลอบเดิมนะนี่ซ้ำรอยเดิมทุกอย่างเลยนะ
ใช่
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีชื่อพ่อที่รับรอง
ก็ใช่ไงเขาก็บอกเป็นอย่างนี้
อืม อืม
ซึ่งเขาบอกว่าดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมฉันถึงขี้เกียจอ่านข่าวแล้วไง
ยังไง
หยุด
ใครหยุด
หมายถึงหยุดหมดอ่ะพวกเราก็หยุดอ่าน
ทุกคนก็หยุด
เราก็หยุดอ่าน
เพราะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
แต่กูจะไม่หยุดตรงยอดไลค์มันขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยแหละ
<laughs>
ยอดไลค์ขึ้นเป็นหมื่นกว่า ยังไงฉันมีความมุ่งมั่นที่จะอ่านเรื่องเก้งเผือกของฉัน
นี่เธอ
แม้ยอดไลค์จะเหลือที่เท่าไหร่
เอ้ยยังไม่ได้อ่านอีกเหรอ
คือไม่ใช่
3 วันแล้วนะ
เลื่อนมากี่วันแล้วเป็น
3-4 วันแล้วนะ
กี่วันแล้วอะ
อาทิตย์หนึ่ง
3 วัน
ฉันจะเล่า
3วันแล้ว
อย่าตกนะขอร้องคือยังไงฉันบอกทีมงานยังไงมึงจะอ่านเรื่องซาลงซาร่ากูจะเล่าเรื่องเก้งเผือก
ยังไงเก้งเผือก
เก้งเผือกมันหายแล้วมันตายแล้วคนก็ตายด้วย
แล้วคนก็ตายด้วยพอตอนก็ตายด้วย
สนุกกว่าเรื่องนี้อีกแต่ไม่เห็นจะมีใครสนใจเรื่องเก้งเผือกไม่เคยเหลือเวลาให้เก้งเผือกกูเลย
วันนี้เอาขึ้นมาข่าวที่2แล้วนี่ไง
เดี๋ยวเธอเล่าเก้งเผือก
ข่าวที่ 2 เลยนะ
จบหรือยังจบหรือยัง
จบ
มีอะไรที่คุณรู้แล้วอยากจะบุกบ่อยแล้วครับ
จบแล้ว
ไม่บอกแล้ว
ก็เนี่ยเอาฟังแค่
บันเทิงไทยรัฐเขาบอกว่าไง
สัมภาษณ์กับซาร่าง่ายๆแค่นี้เลยซึ่งล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเองเขาก็มาบอกว่าเนี่ยก็คือว่าเขาอะรู้เห็นพฤติกรรมบางอย่างของวาดิมที่ไทยด้วยมีคนมาเมาให้ฟัง
ครับ
ก่อนที่จะโควิดระบาดเนี่ยนะแล้วก็ก่อนที่เขาจะบินไปทำงานที่จีนนะคะซึ่งแหล่งข่าวเมาว่าคือตัวของคนที่เมาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของผับแล้วก็จะเชิญพวกดารา
นายแบบนาง
นาย
หน้า
แบบ
แบบต่าง
หล่อมากเนาะ
ที่หล่อหล่อมากจากต่างประเทศอะไรเงี้ยไปเที่ยวในผับอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวช่วงวันธรรมดาก็จะมีแบบหลายๆคนไปเที่ยวเป็นแบบ model night จะได้แบบคนจะบอกอุ้ยผับนี้คนหน้าตาดีไปเที่ยวกันอะไรประมาณ
มีคนนั้นไปเยอะใช่
อ๋อทุกวันนี้มันยังมี
นี้
มันจะมี
model night อีกเหรอ
ยังมี
นึกว่า
อยู่
อยู่
มีสมัยตอนเราเด็กๆก็มีเนาะ
ตอนนี้ก็ยังมี
ตอนนี้ก็ยัง
ยังมี
ฝรั่ง
มี
อีกใช่ไหมอ๋อเ
ลืมเลย อยาก
ให้
ขาจัด
ไปดูคน
คนแบบไป
กันที่ไหนอะเธออยากไปเห็น
สวยหล่อ RCA ก็มี RCA ก็มี
อ๋อเหรอ
รู้ได้ยังไงอ่ะไหนลองเลี้ยงลูกไง
เคยไปเคยได้รับเชิญไป
อ๋อ เนี่ยแหละ
แล้วเราไม่ใช่โมเดลให้เข้ามา
ใช่เขาก็
ให้
อ๋อเหรอ
ต้องการดึงลูกค้าไปไง
แต่ว่าให้แบบว่าโมเดลไปเที่ยวซึ่งคนนี้เขาบอกว่าตอนนั้นน่ะวาดิมไปเที่ยวผับเขาว่า3 ครั้งก็ถือว่าเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้ชวนวาดิมโดยตรงนะชวนเพื่อนวาดิมแล้ววาดิมก็มาเที่ยวอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่าวาดิมมาเที่ยว3 ครั้งจำได้ว่าช่วงปลายปี 2019 เนี่ยส่วนตัวเนี่ยคลุกคลีกับพวก
นายแบบนางแบบมานาน
นายแบบนางแบบมาจากต่างประเทศมาหลายคนแล้วพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ได้อยากมีครอบครัวเขาตั้งใจเพื่อมาทำงานมาเก็บโปรไฟล์มาเก็บพอร์ตแล้วก็ย้ายประเทศไป
ใช่
ใช่
แต่ละประเทศและวาดิมเองเพิ่งอายุ 21 เลยเองพอรู้ข่าวแบบนี้ก็ลองอ๋อน้องคนนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่นายแบบนางแบบที่เดินทางต่างประเทศเขาจะชอบการเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆยังไม่พร้อมจะตั้งรกรากหรอก
ใช่ แบบทีละ3 เดือน 6 เดือนแล้วย้ายประเทศถูกต้อง
ครับผม
ยังไงเขาก็ไม่กลับมาแล้วล่ะ
ไม่มาหรอก
ไปแล้วเด็กอายุ21เธอ
แต่เขามีไอจีส่วนตัวคุยกันนะ
ก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้เห็นกับเขานี่
ซาร่าอาจจะไปอยู่รัสเซียป่ะ
หรอ
ไม่รู้
เขาบอกเดี๋ยวจะกลับมาแต่งงานปีหน้า
โอ้
ว่างั้นไม่เอาฉันอ่านเรื่องเก้งเผือกอย่าตกนะจริงๆฉันมีความมุ่งมั่นที่จะอ่านเรื่องเก้งเผือกมากๆเลยท่านผู้ชมฮะคุณจะสนใจหรือเปล่าฉันไม่รู้แต่ฉันจะเล่า มันมีอยู่คดีต้องถือว่าเก้งเผือกมันไม่น่าสนใจหรอกฮะแต่อยู่ดีๆเก้งเผือกทำให้คนตายฮะ
ค่ะ
ครับ
เก้งเผือกเนี่ยหายจนในที่สุดมันมาสู่การฆาตกรรมฮะ อะไรเกิดขึ้นบ้างคุณย้อนกลับไปเมื่อปี 2545 ชาวบ้านเนี่ยจับเก้งเผือกได้ตัวหนึ่ง
ครับ
ที่จากป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยแหละฮะ
จังหวัดตาก
ค่ะใช่
แล้วก็นำไปถวายกับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงเนี่ยซึ่งเก้งเผือกดังกล่าวเนี่ยเป็นเก้งเผือกตัวผู้ฮะ
ครับ
แล้วก็ได้รับตั้งชื่อว่าเพชร
ครับ
ทรงพระราชทานเพชรเนี่ยให้กับสวนสัตว์ดุสิตเพื่ออะไรเพื่อนำไปเลี้ยงแล้วก็แพร่พันธุ์เนี่ยเก้งเผือกต่อไป
ครับ
ต่อมาเพชรก็ขยายพันธุ์มีลูกออกมาเป็นเก้งเผือกบ้างเก้งปกติบ้างก็คือสายพันธุ์ของเขานะฮะ
ครับ
ตัวที่เป็นเก้งเผือกก็จะพระราชทานให้สวนสัตว์ต่างๆไป
ครับผม
หนึ่งในลูกของเพชรคือ
เทียน
เทียน
เป็นเก้ง
อืม
เป็นเก้งเผือก
เผือกตัวผู้เหมือนกัน
ฮะ
ค่ะ
พระราชทานให้สวนสัตว์สงขลาต่อมาเทียนเนี่ยได้ขยายพันธุ์จนมีลูกอีกเป็นเก้งเผือกตัวผู้ชื่อมูมูปัจจุบันนี้เทียนได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมมูมูเองก็ได้รับการขยายพันธุ์ต่อจนมีลูกเป็นเก้งเผือกอีก2ตัวชื่อภูมิกับชื่อภาคเป็นตัวผู้ทั้งคู่เช่นเดียวกันแต่แล้วในวันที่
ฮะ
18 กุมภาพันธ์ปี 63 นะครับภูมิซึ่งตอนนั้นอายุแค่2เดือนก็หายตัวไปจากส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์อย่างไร้ร่องรอยเลย
นี่ไง
นี่จุดประเด็นคือตรงนี้
คุณฟังดีๆนะฮะ
อืม
จุดคดีนี้มันเริ่มต้นจากอะไร
ครับ
ไอ้เก้งเผือกกว่าที่มันจะได้เก้งเผือกเพราะว่าเวลาเก้งเผือกมันออกมามันก็จะมีทั้ง
เผือกและ
เก้ง
ปกติ
ไม่เผือก
เผือกกับไม่เผือก
บ้างเผือกบ้างเออ
ครับ
ปรากฏว่าไอ้เก้งเผือกตัวเนี้ยมันหายไปจากสวนสัตว์
ครับ
ผู้บริหารสวนสัตว์เขาทำยังไงกัน
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแน่นอนครับสอบสวนกันภายในนะครับและตั้งข้อสันนิษฐานไว้3ข้อนั่นก็คือ 1. ถูกสัตว์อื่นทำร้ายเช่นงูเป็นต้นนะครับหรือ 2 ลูกเก้งเผือกในหลุดออกไปเองและ 3 อันนี้แหละถูกขโมยออกไปจากสวนสัตว์
อืม
2 เดือนต่อมาฮะสวนสัตว์เขาบอกอ้าวเจอแล้วล่ะ
ครับ เจอแล้ว
เจอเป็นกระดูก
ครับ
เจอเป็นกระดูกสัตว์มีเนื้อแห้งติดกระดูกอยู่ในส่วนของจัดแสดงเก้งเนี่ยคาดว่าเฮ้ยน่าจะเป็นกระดูกของไอ้เก้งเผือกที่ชื่อภูมิเนี่ย
ครับ
ศูนย์นิติวิทยาศาสตร์ป่าตรวจสอบแล้วพบว่ากระดูกของเก้งธรรมดาฮะ
อ๋อไม่ใช่ของภูมิด้วย
ไม่ใช่ของภูมิ
อืม
ไม่ใช่เก้งเผือก
เรื่องนี้เงียบหายไป
ค่ะ
จนกระทั่งเดือนกันยายนครับ
ครับ
กันยายนเนี่ยนะฮะ ภาคก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกตัว
พี่น้องกันภาคกับภูมิพี่น้องกัน
เขามี 2 ตัวภาคกับภูมิ
ใช่ อืม
อีกตัวหนึ่งก็หายไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้สวนสัตว์เนี่ยเหลือเก้งเผือกเพียงตัวเดียวคือ
มูมู
มู
มู อืม
เอาละ กันยายนเก้งเผือกหายตัวแรกก็หาย ทำไมต้องเป็นแต่เก้งเผือกที่หาย
ครับ
1 ตุลาคมฮะ ปรากฏว่าสำนักข่าวอิสราเขาไปสอบถามคุณเฉลิมวุฒิคุณเฉลิมวุฒิเป็นใครคุณเฉลิมวุฒิก็คือเป็นผอ.สวนสัตว์สงขลา
ครับ
ค่ะ
คุณเฉลิมวุฒิเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้ลูกเก้งเผือกเนี่ยถูกงูเหลือมกิน
อืม
มีรูปถ่ายเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยันเลยสัตวแพทย์เนี่ยพิสูจน์แล้ว
อืม
แต่ไม่แน่ชัดว่านายเฉลิมวุฒิพูดถึงภูมิ
หรือว่าผ้ากันแน่
หรือภาค เพราะมันหายไป2ตัวถูก
อืม
ครับ
ต้องไหมฮะ
ค่ะ
มีภูมิตัวหนึ่งภาคตัวหนึ่ง
ค่ะ
หรือทั้ง2ตัวเลยจนวันที่2 ตุลาคม ใกล้เข้ามาแล้วฮะผอ.การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ลงนามคำสั่งสับเปลี่ยนตำแหน่งผอ.ในสวนสัตว์สงขลาแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีก3คนเนี่ยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในส่วนกลางระหว่างตรวจสอบเรื่องนี้ฮะ หนึ่งในคนที่ถูกสอบสวนแล้วก็สั่งย้ายคือนายภูวดลสัตวแพทย์หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยสุขภาพสัตว์และประจำสวนสัตว์สงขลาเนี่ยซึ่งภูวดลกับนายสุริยะเขารู้จักกัน
อืม
เพราะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันเอาง่ายๆเรียนโรงเรียนมหาวชิรวุฒิสงขลาด้วยกัน
อืม
ครับ
วันที่3 ตุลาคม
อืม ค่ะ
คุณสุริยาเนี่ยเดินทางไปที่สวนสัตว์สงขลาเพื่ออะไรติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเองขณะกำลังหารืออยู่นายเฉลิมวุฒิอยู่ในห้องนายภูวดลก็เดินเข้ามาแล้วก็ขอให้นายเฉลิมวุฒิเนี่ยออกไปเคลียร์กันข้างนอกซะหน่อย
ครับ
ออกไปเคลียร์กับคุณสุริยาสองคน
อืม
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาฮะ
อืม
อืม
ชักปืนกระหน่ำยิงคุณสุริยา17นัดฮะ
โห
โอ้โฮ
ยิง17นัดจนตายอ่ะจนเสียชีวิตอ่ะศพค่อนข้างจะต้องพูดกันว่าสยองสยดสยองเพราะยิงรัว17นัดน่ะ
อืม ครับ อืม
อืม
จากนั้นคนยิงปุ๊บก็หลบหนีไป แต่แปลกฮะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็พบนายภูวดลเนี่ย
อืม
คนที่ยิงผอ.จำได้ไหมก็คือคนนี้คนที่ยิงผอ.
อืม
มาพบว่าตัวเองไอ้คนที่ยิงก็มาตายเหมือนกันมาเสียชีวิตอยู่ที่บ้านพักของตัวเองฮะ
อืม
อยู่จากห่างจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณ200เมตร
ไม่ไกลเลย
อืมก็ไม่ไกล
เขาคาดว่ายังไงรู้ไหมฮะใช้อาวุธปืนเดียวกันอาวุธปืนเนี่ยกระบอกเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดไปฆ่าผอ.เสร็จปุ๊บมายิงตัวตายฮะ
ฆ่าตัวตายด้วยอืม
เออ
ตำรวจก็เลยตั้งประเด็นเฮ้ยไอ้เก้งเผือก2ตัวหาย
อืม
ปรากฏว่าตอนนี้มีคนตายกี่คนฮะ
สอง
2 คน
สองคนแล้ว
คน
มันเป็นเรื่องขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า
อืม
ในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการหายตัวของไอ้ลูกเก้งเผือกเนี่ย
อืม
อาจจะเชื่อมโยงกับอะไรรู้ไหมฮะขบวนการค้าสัตว์
ค้าสัตว์ป่าค้าสัตว์ป่า
อืมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาก็มีความคืบหน้านะคะเรื่องของการสอบสวนเนี่ยทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมุ่งประเด็นไปการสอบสวนเนี่ยข้อเท็จจริง5เรื่องหลักๆเลยเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานภายในสวนสัตว์สงขลาก็คือ1กรณีที่นกแก้วมาคอหาย
อืมมีสัตว์หายมากกว่านั้น
ข้อ 2กรณีนอแรดเผือกหายแบบปริศนานะคะโดยเฉพาะภูมิเนี่ยที่พบซากเนี่ยอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูกันข้อ4กรณีการโยกย้ายหมอภูวดล แล้วก็ข้อ5ความเชื่อมโยงขบวนการค้าสัตว์เขาบอกเดี๋ยวจะสืบสวน5ข้อหลักๆนี้แล้วก็ประเด็นสืบสวนเนี่ยความขัดแย้งระหว่างนายสุริยากับหมอภูวดลเนี่ยก็พบว่าเคยมีการร้องเรียนเกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อปี61หมอภูวดลเนี่ยเคยร้องเรียนนายสุริยาเกี่ยวกับการสร้างสวนน้ำในสงขลานั่นเองในสวนสงขลา
ครับผม รวมทั้งนายสุริยานะครับก็พยายามที่จะย้ายหมอภูวดลหลายครั้งจึงคาดว่าสาเหตุของการยิงเนี่ยน่าจะมาจากความแค้นสะสม
แค่สะสม
เพราะมันมีหลายเรื่องหลายราวที่ผ่านมาเนอะส่วนซากเก้งตัวแรกที่คาดว่าเป็นคุณภูมินั้นเนี่ยขณะนี้มีการส่งโครงกระดูกไปยังสวนสัตว์เขาเขียวเพื่อตรวจในชั้น DNA ว่าเป็นเก้งคุณภูมิหรือไม่หรือว่าเป็นเก้งธรรมดาครับ
ท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้มันไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่าล่าสุดนักข่าวไปคุยกับคุณดำรงอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันไม้เนี่ยพันธุ์พืชก็ได้เจ้าตัวก็พูดถึงเหตุการณ์ว่าเฮ้ย สวนสัตว์เวลาเนี้ยเก้งเผือก2ตัวเนี้ย ที่หายไปอ้างว่าหายไปเพราะอะไรถูกงูเหลือมกิน
ถูกงูกิน
อืม
มันมีอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นเองอาจจะอยู่ในประเทศที่สามประเทศไหนสักแห่งที่เชื่อว่ายังไม่ตายแน่นอนเขาเชื่อว่าไอ้เก้งเผือกของเราเนี่ย
อืม ไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
แต่ถูกขโมยอย่างนี้เหรอ
ของสำคัญเนี่ยมีเพียงไม่กี่ตัวในโลกนี้หากขายออกไปต่างประเทศเนี่ยคาดว่าน่าจะตกตัวหนึ่งนะฮะ
เออ
เท่าไหร่
ไอ้เก้งเผือกตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะฮะ30 ล้านบาท
โอ้โห
ไอ้เก้งเผือกที่หายไป2ตัวเนี่ยมูลค่าคือ60 ล้านบาทฮะ
โอ้โห โอ้โหไม่มีใครยอมให้ตายหรือว่าหายไปง่ายๆหรอก
เออจริง
ถูก
ถูกไหม
จริงก็ต้องดูแลอย่างดี
ที่บอกว่างูเหลือมกินอ่ะมันไม่ใช่หรอกเพราะหากเป็นงูเหลือมเข้ามากินจริงๆอ่ะทำไมถึง
เออ ครับ เออเก้งมีตั้งเยอะตั้งแยะ
เลือกกินแต่เก้งเผือกทำไมไม่กินเก้งธรรมดาเยอะแยะ
เออเก้งธรรมดาไม่กิน เออ
เออ
เก้งตัวสีแดงๆก็มี
อืม
อืม
ปรากฏเรื่องนี้ไม่ธรรมดายิ่งสืบยิ่งเจอเรื่องวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ครับ
ปรากฏวันนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงมีการพูดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มีเรื่องวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อวานนี้มันได้เกิดข่าวฮือฮาเกิดขึ้นในหมู่บุคลากรองค์การสวนสัตว์ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะภาพถ่ายหมู่ของผู้ที่ได้ไปร่วมงานศพของนายสุริยาเหมือนกับว่าศพของเขาน่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าศพตาย
ครับ ตายโหง
โหงด้วยแหละ
อืม
ค่ะ
ตายไม่สงบด้วยแหละ
อืม
อืม
นะครับเนื่องจากภาพถ่ายหมู่ดังกล่าวเนี่ยเป็นสิ่งปกติมีเงาเหมือนกับมีบุคคลปริศนาคุณดูสิฮะ
เนี่ย
เนี่ยข้างหลัง
คุณดูสิฮะ
ด้านหลังที่หันหลังอยู่นะคะคุณผู้ชม
ยืนหันหน้าเข้ามาที่โลงศพคนเดียวเหมือนกำลังจะอาลัยทุก
ครับ
อืม
คนฮะ
อ๋อ
ที่เห็นก็ต่างขนลุกแล้วก็ลงความเห็นว่าผอ.นั่นแหละมาสั่งลา
เหมือนผอ. สุริยามากใช่ไหม
ถูก
โดยคุณธนพัฒน์นะครับอดีตผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งเป็นบุคคลที่อยู่ในภาพหมู่ดังกล่าวและยืนอยู่ใกล้กับเงาปริศนาในภาพเปิดเผยว่าได้ไปร่วมในพิธีของนายสุริยาและได้มีการถ่ายรูปหมู่ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ญาติๆของนายสุริยาจากนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่ทันทีต่อมามีเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ส่งภาพนี้มาให้และบอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ภาพนี้กันอย่างกว้างขวางเหมือนกับเป็นเงาของผอ.สุริยาเป็นอย่างมากมีการส่งภาพนี้ต่อๆกันไปตนดูก็เห็นจริงอย่างที่มีการพูดถึงกันซึ่งตอนที่ถ่ายรูปหมู่เนี่ยตนยืนอยู่ใกล้กับเงาปริศนาที่หันหลังมากที่สุดตอนนั้นทุกคนจะมองไปที่กล้องก็ไม่ได้สังเกตว่ามีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่าแต่คิดว่าคงไม่มีก็น่าสิ่งนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าคิดว่าเป็นใครกันแน่
อืม อืม คือแล้วก็ทางด้านของนายอัศเดชนะคะลูกชายของผอ.สุริยาเนี่ยก็ได้พูดถึงรูปนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยได้
เห็นแล้วล่ะ
กับทางครอบครัวเห็นภาพนี้แล้วแล้วก็ส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่พ่อเขา
อืม
ภาพนี้น่าจะเป็นภาพถ่ายวันแรกในการจัดงานศพน่าจะมีคนเดินไปเดินมาจำนวนมากแต่ถ้ามองอีกมุมเนี่ยก็อาจจะใช่พ่อก็ได้พ่ออาจจะยังเป็นห่วงหลายๆเรื่องที่พ่อยังทำไม่เสร็จหรืออาจจะเป็นห่วงคนในครอบครัวหรืออาจจะยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตแล้วก็เป็นไปได้ตัวเองก็ไม่อยากที่จะให้พ่อเนี่ยเป็นห่วงพ่อเสียชีวิตแล้วก็อยากให้ดวงวิญญาณเนี่ย
อืม ครับ อืม สงบ
ไปสงบ
ครับ
ประมาณนี้
เอามีเวลาสัก5 นาทีมั้ยฉันสัญญาว่าไม่เกิน
แต่เขา เอามาภาพเปรียบเทียบกันอะ
เขาบอกว่าใช่
เขาบอ
เหมือนเลย
เขาบอกว่าใช่
กว่าใช่เหมือนเลย
พอเลย
เขาบอกว่าใช่นะหมดเวลา
ใช่
อ่า
แม่ จะเล่าอีเจรักผัวซะหน่อย
เจรักผัว
โอ้
เจรักผัวทำไปแต่ผัวบอกเขาไม่ได้แค่30นะ ได้50
โอ้โห
เอาสรุปง่ายๆก็คือว่าเจเนี่ยหลังๆเจรู้สึกขัดใจผัวแบบคือได้เงินมาจะเอาเงินไปให้ญาติจะเอาเงินไปทำบุญผัวก็ห้ามผัวห้ามตลอดก็เลยบอกว่าทำไมทะเลาะกันก็เลยบอกว่าจะขอเลิกตอนแรกผัวรักไม่เลิกแต่ก็เลยยื่นข้อเสนอบอกเอาฉันให้เธอ30 ล้านเลิกไหมผัวเลยเลิก
เลิกสิ
เราไม่ได้รักจริงเนี่ย
ใครจะไม่เลิกเขาก็ถามว่านี้ หลังจากที่เลิกกับอีเจรักผัวเอาเงินไปทำอะไรไปฉีดวิตามิน
เออ โอ้
เอาเงินไปฉีดวิตามินนะฮะแล้วก็ไปใช้กับเกี่ยวกับทำเลเซอร์ใช่ไหม
ทำหน้าไปสักนี่
ใช่
ทำหน้านี่
ไงนี่ไงนี่ไงหล่อ
ขาวเลย
คือ
เลยไง
อ่ะ
ผั
นี่ไง
วของอีเจรักผัวได้ 50 ล้านปุ๊บก็ไปทำฟิลเลอร์ไปฉีดวิตามินทำให้หน้าเนียนแต่โครงหน้ายังเดิมๆเพียงทำให้หน้าเด็กลง
เออ อืม
ขาวเลยอ่ะ
ปรากฏว่า ผัวของอีเจรักผัวไปทำอะไรรู้ไหมฉีดสเต็มเซลล์
เออ
อ๋อเหรอ
หนุ่มเลยอ่ะหน้าใสเลยอ่ะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ได้เงินจากเจรักผัวมา50 ล้านเนี่ยแม่ คลินิกเขามาตื้อ คลินิกเขามาตื้อ
รีวิวทำผมด้วย
ลูก
ไม่ ทำผมด้วยเธอไฮไลท์
ผมทำสีผมด้วยแต่เท่เลยนะเท่ขึ้นเยอะเลยอ่ะ
หลังจากที่รวยขึ้นเนี่ยปรากฏว่าได้เงินจากอีเจรักผัวมา30-50 ล้านปุ๊บคลินิกเขามาตื้อหลายปีแล้ว
อืม
จนสุดท้ายเราใจอ่อน
อืม
ก็ต้องไปทำเพราะเราแก่แล้วเราจะต้องไปทำซะหน่อย
อ่า
นี่นะฮะตอนนี้มีคนติดต่อออกรายการเยอะๆ
ที่สำคัญนี่ ใช่มีรายการติดต่อไปยังเรามีติดต่อไปยัง
6 4 รายการแล้ว
ที่จริงเราจะวิดีโอคอลแต่วันนี้เวลาไม่พอไง
อ๋อ
สี่รายการแล้วติดต่อเขาไปออกเขาบอกว่า
ก็เลยต้องทำหน้าให้หล่อซะหน่อย
ใช่ก็เลยให้ทำหน้าหล่อนิดนึงอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงเลิกกันเขาบอกว่าที่ท้ายว่ากว่าจะหล่อขนาดนี้นะใช่ว่าเมื่อเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนกิ้งกือไส้เดือนนะฮะหน้าขยายเมื่อก่อนเหมือนคนอมทุกข์ตอนนี้นางบอกตั้งแต่เลิกกับอีเจ๊รักผัวปุ๊บเนี่ยแม่มันสบายใจเหลือเกิน
เฮ้ยแต่นางดูหล่อขึ้นจริงๆนะ
นะไม่มีใครมากดขี่ข่มเหงเรา
เออ
ตัวเองเป็นคนตรง
ตรง
จนไม่มีใครกล้าคบแล้วก็ยอมรับเป็นคนเจ้าชู้ฮะ
เออ
แล้วนางก็ LIVE ใช่ไหม
นอกจากนี้ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา LIVE บางช่วงบางตอนของคุณเต้ยอดีตสามีของเจ๊อ๋อนะครับยังเดินทางไปหาซื้อแหวนเพชรที่ร้านดังและข้อมือทองคำมาใส่นอกจากนี้ยังโพสต์ซื้อทองแท่งจำนวนมากและสร้อยเพชรด้วยโดยบอกว่า เหนื่อยใจจริงๆมาทีไรก็อดไม่ได้ทุกที
ซื้อของ
ของไม่ได้ของหมดอย่างนี้
ได้จากผัวไง
อีกทั้งบาง LIVE ของเต้ยเนี่ยยังบอกด้วยซ้ำว่าไม่กล้ารับโทรศัพท์เลยเพราะว่ามีคนมายืมเงินจำนวนมากเพราะรู้ว่าได้ไปเยอะนะโดยบางครั้งให้ยืมไปหลายแสนบางทีให้ไปครึ่งล้านก็ได้ด้วยนะ
หลายแสน ไม่ได้คืน
ให้แล้วก็เราไม่กล้าไปทวงคืนก็ไม่ได้เงินคืนด้วย
โอเค เอาละพอสมควรท่านผู้ชมฮะนี่นักบินตอนนี้ไม่มีเครื่องบินบินแล้วเป็นไงบ้างฮะคุณฤทธิ์
ครับ
แกไม่ได้บินมากี่เดือนแล้วอะ
โอ้
4 เดือนแล้วพี่
4 เดือนแล้ว
4 เดือนแล้วเหรอ
ค่ะ
4 เดือนได้อยู่ใกล้ๆเมียดีเนาะ
ครับผม
อะไรนะ
ครับผม
ครับผมนะจริงๆความรักของแกเนี่ยเป็นนิยายที่เลยถ้าสมมติเอาความรักของไอ้คู่เนี่ยมาทำ Club Friday ฉันว่ามัน
ค่ะ
อืม
ความรัก4 ปีท่ามกลางกระแสดราม่าครอบครัวผู้ชายไม่ปลื้ม ไม่ปลื้มในที่สุดมันจะได้แต่งงานกัน
อืม
จะเป็นยังไงน้องเนย
ค่ะ
จะเล่าไหมลูก
หัวเราะอ่ะ
<laughs>
หัวเราะว่ะ
เนยกับฤทธิ์กาชัยช่วงหน้าฮะ
หัวเราะ ค่ะ
สนับสนุนโดยบาโนบากิเจลลี่มาร์คคิดค้นโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลบาโนบากิประเทศเกาหลี ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
แชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้สี